ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะผมวันนี้ก็อ่าก็หลังจากที่ผมกำลังทำ quest Genshin อยู่นั้น ผมก็ได้เจอกับบอส Raiden นะผม <laughs> ความรู้สึกก็อ่ามันจะประมาณแบบว่า แบบเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยอะไรมาทำนองนี้นะครับผมก็เฮ้ยเจอกับ Raiden เลยเหรอเจอไวไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะผม ก็อ่าพอได้เจอปุ๊บหรืออะไรก็ รู้สึกถึงพลังของเทพสายฟ้าเลยนะผม <laughs> ก็อ่าในฉากสู้ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าหลังจากนั้นก็จะตัดเข้า cutscene นะผม ซึ่ง cutscene เนี่ยผมไม่ได้อัดเอาไว้นะครับผมก็ ก็เลยอ่าอิงจากคลิปของอ่า ของคนอื่นเอาแล้วกันนะผม
彼をメガリレーの対象へ。次は必ずや人たちよ。
ก็และนี่ก็คือทั้งหมดของอ่าใน quest ของอินาซุมะนะผม ที่ปล่อยมาใน patch สองจุดศูนย์นะผม